สวัสดีค่ะ เจี๊ยบจะบอกว่าวันนี้เจี๊ยบไปเก็บต้นผักติ้วนะคะ เจี๊ยบไปเก็บต้นผักติ้วมาปลูกนะคะ แล้วนี่เจี๊ยบก็ลงปลูกเสร็จแล้วนะคะ นี่ต้นผักติ้วฝรั่งนะคะ ที่เจี๊ยบเอามาปลูกแล้วก็ลงรดน้ำ เจี๊ยบเก็บมาได้สองต้นนะคะ นี่นะคะกำลังออกดอกเลย ใครรู้จักผักติ้วบ้างคะ นี่นะคะ และอีกต้นหนึ่งก็เป็นต้นฟันสิงโตนะคะ อ่า มันจะ มันจะขมๆอะค่ะ เหมือน เหมือนขี้เหล็กนะคะ เหมือนขี้เหล็ก นี่นะคะ เจี๊ยบก็มาปลูกไว้นะคะ ติดแล้ว แล้วตรงนี้ก็ติดแล้วเหมือนกันนะคะ ต้นฟันสิงโต ต่อไปนี้เจี๊ยบไม่ต้องไปเก็บไกลนะคะ นี่มีดอกด้วย เดี๋ยวเจี๊ยบก็จะเขย่าเขย่ามันให้ดอกมันหลุดร่วง เดี๋ยวมันก็จะ เดี๋ยวอีกสักพักนึงมันก็จะตก แล้วมันก็จะร่วงก่อ อ่า สปอร์ขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็เจี๊ยบก็จะมีกินนะคะ ต่อไปนี้เจี๊ยบก็มีแกงขี้เหล็กเนาะ แกงเผ็ดขี้เหล็กใส่กะทินะคะ ใส่หมูสามชั้นเนาะ แล้วนี่ถ้าเกิดเจี๊ยบจะกินต้มปลาต้มไก่นะคะ เจี๊ยบก็เก็บผักติ้วของเจี๊ยบไปกินได้นะคะ นี่นะคะ เจี๊ยบเดินไปออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เจี๊ยบก็เห็นว่ามันเป็นต้นผักติ้ว เจี๊ยบก็ไปขุดมานะคะ แล้วก็มาปลูกที่บ้าน เราจะได้มีกินไงคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นสวนบ้านเจี๊ยบนะคะ เป็นสวนเล็กๆนะ อันนี้ <laughs> มันยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ ใบโหระพา แล้วก็มีต้นว่านจระเข้ด้วยนะคะ แล้วก็มีผักแพรวค่ะ ผักแพรวนะคะ แต่มันเป็น มัน มันโตไม่เต็มที่ต้องใส่อากาศมันร้อน เราจะก็มีต้นถั่วด้วยนะคะ แล้วนี่นำเสนอต้นมะยมนะคะ แล้วก็ต้นเบลีฟ แต่ชอบนี่มากกว่า ชอบต้นผักติ้วนะคะ ต้นไปเก็บมาเองเลยนะคะ ใบของมันก็จะเป็นยาวๆแบบนี้นะคะ ดูชัดๆ เผื่อพี่คนไหนอยากจะไปเก็บมานะคะ แล้วก็จะมีดอกแบบนี้นะคะ ดอกผักติ้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้กำลังจะออกดอกนะคะ เจี๊ยบภาวนาขอให้มันติดนะคะ ขอให้รากมันอยู่เนาะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะคะ จะได้เก็บเอาไว้กินได้เนาะ ใส่ต้ม แล้วนี่ต้นฟันสิงโตเอาไว้แบบทำแกงขี้เหล็กนะคะ ต้องต้มน้ำ แล้วก็คั้นๆหนึ่งรอบก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะออกขมๆเหมือนใบขี้เหล็กเราเลย อันนี้นะคะ อันนี้น้องเจี๊ยบก็ได้มาสองต้นเหมือนกัน ไปออกกำลังกายด้วยก็ไปหาเด็ดมาด้วยนะคะ งั้นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ